บ่ไก่
สวัสดีครับ FC แฟนคลับ
อยู่ไก่ๆก็ไก่บินโต๊ะ
ทีมออดิโอมหาสารคามหน่วยที่1ครับ มื้อนี้มาแห่อยู่ทาง อำเภอพลครับจังหวัดขอนแก่นพี่น้องครับมื้อนี้มา
เก็บอันนี้ก็ไปไว้เก่าคือเก่า
ในรูปแบบของ
เอาก็ไปไว้คือเก่า
รถนะฮะมื้อนี้กับมาหลายนะครับกำลังถ่ายพี่น้องครับบรรยากาศ ไม่หลงครับโอ้น้องรถถังครับน้องหมิวเพิ่งพาน้องหมิวมาจากงาน
ผู้ใดเห็นโทรศัพท์
ที่ แว้งน้อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่คอ
นะครับมาแล้วครับ
เปิดว่างอยู่โต๊ะกาแฟ
เพิ่นแห่ไปครับเพิ่นสิแห่ยามใดเนาะเนี่ย
เปิดส่งกาแฟอยู่แป๊บเดียว
เพิ่นสิแห่ยามใด
แล้วดิ
ส่งกาแฟมาแจก
แล้วเราบ่ห้วย
เออ
หมูกิน
เมื่อตัวเฮา
มาอย่าง
<laughs> ไป
ผู้ใดที่เอาไปเนาะ
มาทราบบ่หั่น อ๋อ
เข้าเก็บบุญ
เอาเงินเลย
กับพวกสิว่าให้ถูกผู้อื่น
อ๋อครับ คือบ่พากันแห่จอดเฮ็ดหยัง
ผู้ใดเก็บไปกับเอาขึ้นมาได้ลูกเด้อ
ได้เวลาแล้วเด้นี่ ครับพี่น้องไอ้
ขึ้นมา
กำลังเตรียมครับตอนนี้นะครับพี่น้องครับ นะ เอาบ้ากันห่วงกันเฮียเนี่ยมันก็จอดยัง
ไม่ได้ครับมาติดลิขสิทธิ์ครับมาให้ทายครับมาให้ทายติดลิขสิทธิ์ครับ
เตยเลยเตยเลย
เอายังอยู่ว่ะปู ยังอยู่ตัวนี้
โอ้ยังอยู่ในน้ำป่าครับหัวหน้าไทยนะครับ มาอยู่ครับ
ไม่รู้
เอานอนนอนนอนกันง่วงเหรอ
แต่ไปเป็นเครื่องเลย แต่ไปเด้อ
เอียก็ มีจักบาท
เอามาขึ้นไปเด้อ
เมื่อ
จักพัน
ไปบขสวะคือแล้ว
ไป
ประมาณ3-4 พันเลย
ได้นำมาเลย
ได้
หลายแต่ว่า
ขึ้นมา ตอนนี้พี่น้อง
กำลังครับเดี๋ยวกำลังเนี่ยก็เตรียมบรรยากาศพี่น้องครับ
เอา กินข้าวกินน้ำไปเรียบร้อย
พระเพิ่นกำลังกัน เทศอยู่
บ่เอาคนจะไปทั้งหนาอยู่
จักหน่อยมื้อนี้ผ่านมาเมื่อหันนี่มีรถแห่อยู่ 2-3 คัน
เป็นว่าจะตู้กันเต็มรถเราพระคู่ว่ากัน
กำลังแห่ผ่านนี่มื้อนี้
แต่ก็เอา
เตรียมตัวแล้วครับตกใจ
ฝากติดตามพี่นุด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศด้านล่างครับ
จากนี้ไปว่าไกล
เบิ่งบรรยากาศ
ไปสร้างเหรียญเลยไปสร้างเหรียญเราคือไปสร้างเหรียญนะ
ใจก่อน
คือไปสร้างเหรียญเลย
เอาเต้ยเพิ่นสั่งแล้ว
เอาเลยนะครับเดี๋ยว
เอาเลยเพิ่นเจ้าสั่งแล้วอ่ะนี่สิเริ่มแล้วพี่น้องวะเนี่ยพระเพิ่นเทศ ลงแล้วมึงหันนี่อันนี้ก็จะมี รถแห่มาอีกคันนึงอันนี้เพิ่นเทศตะแล้วเอาเจ้าภาพเพิ่นยกมือขึ้นแล้ว ว่าเต้ยเลยว่าซั่น นะนี่กำลังนะครับ นี่ละ เดี๋ยวจักหน่อยสิได้ ทดสอบนะฮะระบบเสียงกำลังสิขึ้น ถ่ายอยู่นะครับ เตรียมตัวแล้วครับ ฝากกดติดตามฝากไลค์ครับอีกบ่นานเกินรอนะครับสิพบ
เอาตอนนี้เก็บของเก็บอย่างแล้วก็
12 นิ้ว โอ้พี อีกบ่นานเกินรอสิพบก็รถ12นิ้ว มาที่ว่า12ล้อ ผม
อยากจะคนอยากเร็ว
อยากจะเรียนว่าพบกันอีกบ่นานเกินรอพบรถ12นิ้ว12ล้ออ่ะเดี๋ยวทดสอบเสียงจักหน่อย
เก็บของออกจากตรงนี้แล้วก็จะได้กาให้พี่น้องเพิ่นกินข้าว
ขออนุญาตทดสอบระบบเสียงนะคะพวกเราทีมครูมหาสารคามหน่วยที่1ค่ะ มีเจ้าของแต่น้องก็คือ เก่า แม่นไผสิเว้า ว่ามันบาปหยาบเดอยู่เด้ หลงมักแฟนเขา อย่าเว้าใส่ให้ใจคอยเพ โตบาปเป็นจังใดเด้แต่น้องโอเค บาปกะฮักอาย ละแนวหัวใจมักอายแล้ว น้องขอลอดปองแปวแม่กำตองน้องกะยา แม่นอายมีพัญญา กะมา น้องได้บ่ตี อายดอกแน่ และทั้งหัวใจอยากเอาคนหาเมียพี่ถึงตาย แต่สิเฮ็ดจังใด เฮาเป็นผู้มาลุ้นได้แค่ศูนย์ กะพอแล้ว ก็สร้างมันแล้วไผแซวก็บ่สนดอกฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจบ่ได้แย่งของเขาแค่ชั่วคราวบาปได้จังได้ แค่เห็นหน้าอายหัวใจก็พอมีแฮงบ่ได้แสดงไม่ให้เป็นน้อยบ่ว่า คันแม่นอายกล้าป่าเมียมาเปียกับน้องอย่าปล่อยให้เขานั่งเศร้าน้ำตาไหลนองอายมีเจ้าของ เป็นไปได้บางมาสาคุณพี่เป็นไป ได้ให้บาปหาตาเด้อคนทีให้ใจดีถึงใจน้องไอ้ของทางชายให้แค่นายเลือกอยู่กับนางความผิดบาปเขาเรียกความหาให้พี่ชายเป็นโตขอได้เลยมาเอากับพี่ของพี่น้องน้อย พี่ชาย ย้อนหักอายหลายบาปอายก็สั่งพนา ก็แย่งเขามาเป็นกรรมแค่ตามชาตินี้ขอใส่สาดนาท่านขาแนวคนบ่ดี แต่ว่าชาตินี้ขอมีสุขได้ของใจอายให้มันเบาใจว่าคอยสิเป็นเจ้าแม่ นอสนนอแค่ปากแปะๆอย่ามาเว้าเพื่อนได้มีความสุขกับอายทั้งวันทั้งคืนมันก็สมพื้นชีวิตของน้องนะ ภาษาพาเมียของอายภาษาพาเมียของอายทั้งหัวใจน้องฉันเป็นคนเบิ่งอย่าเป็นคำผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้นะผู้นี้ผู้นี้บ่ดีแท้บ่าพี่ชายไปว่าใส่ว่าฉันเป็นคนบาปลงตัวซักบาปกะโตฉันดอกฉันขอบอกมาฟังไกลๆบาปก็มีหัวใจอยู่เด้อาย น้องนี่มักลายหัวเช้า บาง